สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวัน เสาร์ วันนี้วันเสาร์แล้ววันที่สามสิงหาแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้เราเข้าป่าแต่เช้าเลย วันนี้เราเข้าป่าแต่เช้าเนาะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook แล้วก็ที่อยู่ใน YouTube นะคะ แล้วก็ที่อยู่ใน TikTok ด้วย ตอนนี้นี่อ่าสวีเดนก็เก็บผลไม้ป่ากันแล้วเนาะ เก็บไอ้ลูกเอ่อบลูเบอร์รี่สีดำแล้วก็ลูก lingon วันนี้ยูก็เข้าป่ามาตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะตั้งแต่เจ็ดโมงเลยแล้วก็ มาพาเพื่อนๆมาดูป่า ที่เราเก็บทุกปีเนาะ อันนี้เป็นป่าที่ลุงหาให้ซึ่งเป็นลูกสีแดงทั้งหมดเลย นะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่เป็นบรรยากาศในป่าวันนี้ เช้านี้ก็ตอนนี้เก็บมาได้ชั่วโมงหนึ่งก็เกือบเกือบจะเต็มถังแล้วค่ะ ลมพัดแดดตอนเช้านะ ได้รับวิตามินเขาเรียกนะวิตามิน วิตามินดี วิตามินอีตอนเช้าเนาะนี่ ตอนนี้เราก็เก็บมาเรื่อยๆ ลูกสีแดงฉ่ำเลยค่ะป่าเนี้ย สุกก่อนทุกปีพี่น้อง สุกก่อนกับเขาทุกปีเลยต้องรีบเก็บ ลูกดำก็เยอะป่านี้ยังไม่มีใครเก็บเลยเนี่ย แล้วก็จะเทอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปคัดเครื่องที่บ้านเนาะ ทีนี้ลูกค้าสั่งไว้เยอะแล้ว เราก็ทยอยเก็บแล้วก็เดี๋ยวโทรตามลูกค้าให้เขามารับที่บ้านเนาะ นี่แหละ ลิตรหนึ่งก็ประมาณ ที่ขายอยู่ช่วงนี้ที่นี่ก็ ทางเมืองเรานะ ก็ห้าสิบโคล ห้าสิบสวีเดนอะ ห้าสิบสวีเดนต่อลิตร ก็บางคนก็สั่งแช่แข็ง บางคนเขาก็จะมาเอาแบบนี้ไปเลย ก็ไปทำแยมทำน้ำผลไม้ทำขนมทำอะไรพวกเนี้ย เป็นเครื่องดื่มเป็นอะไรนี่ลูกสีดำเยอะเลยป่านเนี้ย สีแดงก็เยอะค่ะตรงเนี้ย เก็บไปกินไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูข้างใน เราเคยเก็บข้างในนี่อุ้ยลูกสีดำเต็มเลยอ่ะ ดูดิลูกสีแดงสีดำปนกันเลยเห็นไหม นี่มันสุกแล้วนี่ สุกแดงทั่ว ทั่วลูกแล้วอะ เห็นไหม แดงทั่วลูกแล้วนี่ ป่านี้นี่โอ้โหบลูเบอร์รี่เยอะมาก ดูดิดูลูกบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากอะ เดี๋ยวจะต้องตักให้ลุงอีกถังหนึ่งสีดำวันนี้ เราจะไปดูตรงที่เรา ตักเป็นประจำ ว่ามันสุกหรือยัง นี่อ๋อตรงนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ยังมีแบบปนๆลูกสี เห็นไหมลูกสีชมพูบ้างอะไรบ้างแต่ว่า บางที่บางจุดก็เก็บได้นะ นี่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  อันนี้สวยมากเลย นี่ ลูก lingon ลูก lingon นะ ดูดิ นี่ไหมสุกแล้วนี่ บางที่ก็ยังไม่สุกนะ แต่ถ้าเกิดเรารอให้มันสุกแบบว่าสุกเกินอ่ะ มันก็จะเน่า เราต้องเก็บเลย นี่เห็นไหม ตรงนี้นี่ ถ้าไม่มีลูกเขียวติดมาบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไป ไปเขย่าไปคัดอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย มันจะดำๆแบบนี้เลย ถ้ามันสุกนะ เนี่ยมันจะสีเข้มๆเลย ดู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 ดิ เต็มเลย เต็มเลย อยู่ก็จะเลือกเก็บเป็นจุดๆไป จุดไหนที่มันยังเก็บไม่ได้ อยู่ก็จะพักไว้ก่อน นี่ ว้าว ดู น่าเก็บจังเลยอ่ะ ดูดิเต็มเลยนี่ เห็นไหม ถ้าตรงไหนมันโดนแดด ถ้าตรงไหนมันโดนแดด มันจะสวย แล้วก็เก็บได้ อ๋อ ตรงนี้เก็บได้แล้ว อ่า โอเค นี่เห็นไหมนี่ ดกติดดินเลยพี่น้อง วันนี้น่าจะได้สักสามถังแน่นี่ ลูกแดงอ่ะ ลูกดำนี่เดี๋ยวสอยให้ลุงเลย เดี๋ยวสอยให้ลุงเก็บเลยนี่ดูดิ ลูกดำดกมากอ่ะ ตายแล้วนี่ ไม่มีใครเก็บเลยเหรอเนี่ย แล้วมันเก็บง่ายแล้วค่ะตอนเนี้ย เพราะว่าขั้วมันเริ่มหลุดละ ใบร่วงละ ดูดูดู ดูความงามของมัน